มาต่อกันที่เรื่องราวที่หลายๆคนติดใจกันบ้างดีกว่านะสำหรับสาวโบว์
ค่ะ
เบญจวรรณ
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับก๊อตจิรายุหลังจากที่คบหาดูใจกันมาสิบปี
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะทำให้เธอตั้งตัวไม่ทัน
อืมช็อกเนาะ
แล้วก็ถึงกับปล่อยโฮออกมากับพี่มดดำในรายการตอนนั้นเลยอะล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้โบเปิดใจท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนนะคะว่าตั้งแต่เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเธอยังไม่ได้พูดคุยหรือว่าเคลียร์กับหนุ่มก๊อตเลย
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็มีอารมณ์แบบดิ่งมีร้องไห้
อืม
และเธอก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลที่ก๊อตเปลี่ยนไป
ค่ะ
อืม
จะใช่ปมปัญหาสะสมไหมอันนี้เธอไม่ขอพูดถึงรายละเอียดสุดท้ายแล้วเธอก็เคารพการตัดสินใจของฝ่ายชายแล้วก็พยายามจัดการความรู้สึกของตัวเองและก็ยอมปล่อยให้ก๊อตไปเออส่วนประเด็นคลิปนะคะเรื่องใช้ตะเกียบซ้ำอ่ะตอนนั้นที่มีดราม่า
อืม
ค่ะ
เธอบอกว่าจริงๆเนี่ย
ทำแล้วซ้ำกัน
มันเป็นแค่คอนเทนต์
อืม
แล้วก่อนจะลงคลิปก็มีการพูดคุยตกลงกันก่อนแล้ว
อืม
ที่ผ่านมาก็อาจจะมีงอนมีง้อกันบ้างแล้วก็กลับมาคืนดีกันแต่ครั้งเนี้ยเธอบอกว่าไม่อยากตั้งความหวังว่าจะกลับมาหรือไม่ใดๆก็แล้วแต่สาวโบบอกว่าการเลิกกันในครั้งนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับมือที่สามนะคะเพราะว่าฝ่ายชายไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง
อืม อืม
ก่อนจะบอกว่ายังเป็นห่วงหวังดีและอยากให้หนุ่มก๊อตมีความสุขเสมอค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากพูดเลยเพราะว่าไม่ไม่อยากแบบ อ่าใช่ใครก็แล้วแต่ที่อยู่กับเราแล้วเขาไม่ได้ happy อ่ะบูมบูมไม่ได้ใจร้ายเกินไปที่จะแบบต้องต้องรั้งไว้อะคุณจะต้องอยู่ในความทุกข์กับเราอะถ้าเขาอยู่ในจุดจุดอื่นแล้วเขา happy กว่า ถ้าเรารักเขาจริงๆเนาะเราก็ต้องแบบไม่เห็นแก่ตัวเออเราก็ต้องแบบต่อแล้วเราก็ต้องมาจัดการกับตัวเองต้องปล่อยอ่ะ
ปล่อยปล่อยเพราะรัก
ต้องปล่อยต้องปล่อยโอ้พยายามอยู่ <laughs> พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่
ถ้ามีโอกาสได้แบบบอกเขาค่ะ
ไม่บอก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 ปล่อยให้เวลามัน clearing ไปเขาไปเติบโตไปเติบโต แล้วก็คิดว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้
นี่มันคือความรักจริงๆนะคือ
อืม
ค่ะ
รักที่จะยอมปล่อยเขาไปบางคนรักแล้วก็จะดึงเขาไว้กับตัวเราแต่อันเออแต่อันนี้คือรักแล้วก็ปล่อยให้เขาไปมีความสุขอันนี้เขาเรียก
อืม รั้งไว้เนาะอืม
ค่ะ
ว่ารักคนอื่นจริงๆไม่ได้
ค่ะ
เออ
รักแค่ตัวเอง
อืม
อืม อะคุณผู้ชมงานเดียวกันนะคะ
เนาะ
เปลี่ยนอารมณ์นิดหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
มาเจออีกคู่หนึ่งที่แบบว่าหวานจริงๆฉันทำข่าวตั้งแต่รุ่นพ่อ
โอ้ยกำลังสวีทเลยอ่ะ
อืม
ที่เห็นหน้าจอนี้คือน้องมิย่าลูกสาวพี่พีททองเจือ
ค่ะ
อ๋ อ
กำลัง falling love กับลูกชายของพี่ฟุกเกิกพลก็คือน้องอา
อืม
น่ารักมากอะคู่เนี้ย
ชีนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพี่นักข่าวก็ถามตรงๆอ่ะนะหนู
ค่ะ
กับพี่อาชีเห็นไปเที่ยวกันมา
เออ
หวานกันเหลือเกินเรียกว่าแฟนได้หรือเปล่าลูก
เออ
น้องมิย่าน่ารักมากตอบว่าเรียกได้เลยค่ะพี่ไม่ติด
อื
อืม
และเรื่องไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันเนี่ยก็มุ้งมิ้งตามภาษาแหละค่ะใดๆคือความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ค่ะ
ม ค่ะ
แล้วพี่อาชีก็เป็นสุภาพบุรุษพาไปเจอครอบครัวให้เกียรติเธอเสมอน่ารักมากฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
อ่า
เป็นแฟน เป็นแฟน <laughs> ไม่จริงๆสัมภาษณ์ไปแล้ว คุณพ่อทราบแล้วค่ะ ลงดินเนอร์อะไรเงี้ยแล้วเหมือนเพื่อนหนูเขาก็ทักมาว่าเอ้ยแบบยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนเขาก็เห็นหน้าจอหนูเขาก็บอกว่างั้นแบบเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ตกใจเพราะหนูไม่เคยมีแฟนมาก่อนค่ะ ไม่เคยเหมือนมีคนมาขออย่างนั้นด้วยค่ะ
ก็เลยตอบไปว่า
ได้ <laughs> เป็นคน take care ค่ะ น่าจะเป็นเหมือนเขาเป็นคนที่ gentleman มาก ๆ ค่ะ เป็นคนละมุนมาก ๆ แล้วก็ให้เกียรติผู้หญิง
แล้วน้องอาชีน่ารักมากนะคะ มารับน้องมิยาที่งานด้วย
ค่ะ
เอ็นดู เอ็นดูนะคะ รักแรกของฝ่ายหญิงเนาะ
โอ้ อืม
ใช่ ไม่เคยคิดเลยนะว่า
อืม ค่ะ
อาชิเนี่ยจะพูดเก่งจนได้มาดูคลิปของน้องสองคนน่ะ
ใช่
อืม
น่าเอ็นดูเนาะ
แล้วก็ไม่เคยรู้เลยนะว่าตัวเองแก่ตั้งแต่อาชิมีแฟน
แรงเธอแรงตลอด
จริง ๆ
ถ้าพวกเธอแก่
เห็นอาชิตั้งแต่ตัวแค่นี้
อ๋อ
ถ้าพวกเธอแก่ ฉันก็คือมารดาของทุก
<laughs>
เธอคือปูชนียสถาน
สิ่งแล้ว โอ้สัมภาษณ์คุณผู้ชมสัมภาษณ์ตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่เขาว่า
โอ้โฮ
จนตอนนี้ต้องมาสัมภาษณ์ลูกเขาแล้วค่ะคุณ
เออ จริง
วันเวลาผ่านไปไวจริงๆนะคุณผู้
ผู้ชมนับดู
ค่ะ
ชมนะ
อืม